สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเข้าสู่ช่องของซ้อมหวยพารวยมีตัง Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาให้แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ หรือว่าตำลาวเซบๆนัวๆนะคะ งวดประจำวัน พุธที่ สิบสาม เดือนเจ็ดนะคะ วงเล็บนะคะ แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบผ่านได้นะคะ ก่อนที่จะมารับชมแนวทางนะจ๊ะเรามารับฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนนะคะ คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ตัวเลขอาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดานะคะ พี่น้องจ๋า อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ ถ้าเข้าก็แอดมินก็ดีใจกับคนที่ได้นะคะ ส่วนถ้าไม่เข้าก็แอดมินก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าท่านผู้ชมทุกท่านเหมือนกันนะคะ ไม่ซีเรียสนะคะ อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะจ๊ะ โอเคจ้ะเรามาสรุปแนวทางของงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด กันดีกว่าว่า เลขตารางรายวันมีเข้าบ้างหรือเปล่า เลขตารางรายวันนะคะ สามห้าหนึ่งศูนย์สี่เก้า นะคะ ส่วนเลขที่ออกคือ เก้าหก บางพื้นที่ก็จะเอา เก้าหก เนาะบางบางพื้นที่ก็จะเอา สองหนึ่ง ไม่เข้านะคะ แต่เข้า หกเจ็ด ค่ะ หกเจ็ด ชุดกันเข้านะคะ เข้าชุดหนึ่งก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ หกเจ็ด นะคะ เลขตารางไม่เข้าเนาะแต่ว่าเข้า ชุดตารางหนึ่งชุดก็ยังดีนะคะ แล้วก็อีกโค้งสุดท้ายก็ยังเข้า เจ็ดหกหกเจ็ด กลับตัวเอาก็ได้ก็ยังได้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ได้เช่นเดิม ส่วนเจาะให้ผิดแต่ว่าบอกว่าให้วิ่งรูดเก้าก็ได้อยู่นะคะ บางพื้นที่ก็จะให้ เก้าหกหกเก้า อย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าสี่ตัวก็เก้าหกนะ เก้าสามห้าหกนะไม่ไม่เข้าเลยก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะที่ไม่เข้านะคะ ส่วนแนวทางของวันที่ สิบสาม วันนี้จะให้ตัวไหนบ้างมาดูเลขตารางรายวันกันดีกว่าจ้า เลขตารางรายวันของวันนี้นะคะ เลขตารางรายวันของวันนี้นะคะก็จะมีเลข หก แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า นะคะ ชุด เจาะเน้นนะคะ เจาะเน้นก็ไปเลขสี่กับเลขแปดนะคะ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม นะคะ แปดก็ไป แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดเจ็ด นะคะ ส่วนตัวที่แอดมินชอบก็จะเป็น สี่สอง กับ สี่ศูนย์ นะคะ แปดหนึ่ง กับ แปดเจ็ด นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ชุดกันก็ไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองเก้า ตัวที่แอดชอบก็ หนึ่งหก กับ สองเก้า อย่าลืมนะพี่น้องเลขหกกับเลขเก้าเป็นเลขโตเดียวกันเด้อ อย่าลืมกลับหัวกลับหางมันลงเด้อพี่น้อง ส่วนงวดที่แล้วมันเข้า อ่า มันเข้าตัวไหนอะ เก้าหก สองหนึ่งหกเจ็ดเนาะ งวดที่แล้วมันเข้าอย่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสามตัวตัดเล่น สามตัวตัดเล่นเอาไปเลยหนึ่งแปดเจ็ด สี่ตัว สี่ตัวเอาไป หนึ่งแปด เจ็ดหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าหนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งนะคะตัดเล่นกันนะคะพี่น้องจ๋าส่วนเบิ้ลเบิ้ลไปที่แปดแปด แล้วก็สี่สี่นะคะ อย่าลืมรับไว้พิจารณานะคะก่อนจะจากกันวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ